การเดินทางมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังมีสิ่งที่น่าติดตามและค้นหาอีกมากมาย แต่ในครั้งนี้นั้นผมและครอบครัวมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า เพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่แม่หลวงของชาวไทย เคยทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร และในการเสด็จเยี่ยมราษฎรในครั้งนั้นทำให้เกิดผลผลิตและรายได้ให้กับชาวบ้านอย่างมหาศาล สิ่งหนึ่งที่ประทับใจเราอย่างมากจากชาวบ้านโพนแห่งนี้ นั่นก็คือการดำรงเอกลักษณ์การแต่งกายของชาวภูไทยไว้ คุณครูและเด็กๆจะใส่ชุดภูไทยเป็นประจำทุกวันพุธ ซึ่งก็จะมีความสวยงามและก็แปลกตาไปจากที่พวกเราเคยพบเห็น ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมชาวบ้าน คุณครูและเด็กๆจึงนิยมใส่ชุดภูไทยเป็นประจำ เราเดินทางไปหาคำตอบด้วยกันครับ ณ ที่แห่งนี้รู้จักกันดีในชื่อของผ้าไหมแพรวาบ้านโพนนั่นเอง ชาวอีสานนั้นถือว่าผ้าไหมนั้นเป็นของมีค่า และเป็นความภูมิใจของเจ้าของที่ได้ใช้ ผ้าไหมแพรวานั้น ได้รับการกล่าวขานว่า แพรวา ราชินีแห่งไหม โดยปกติแล้วหญิงสาวชาวภูไทยทอผ้าแพรวาไว้สำหรับห่มเป็นสบายคลุมไหล่หรือโพกศีรษะ และมักจะใช้ในโอกาสที่เป็นงานบุญ งานมงคล หรืองานประเพณีต่างๆ ผ้าแพรวาเป็นผ้าที่มีลักษณะเด่นเป็นเอกลักษณ์ ดูได้จากวัสดุที่ใช้เป็นเส้นไหม มีลวดลายที่หลากสีสัน และมีขนาดกว้างไม่เกิน 36 นิ้ว เหตุการณ์แห่งความประทับใจในอดีตที่ยังอยู่ในความทรงจำนะครับของพี่น้องที่อยู่ในเทศบาลตำบลโพนแห่งนี้นะครับ ยังคงจำกันได้ไม่ลืมเลือนนะครับ โดยเฉพาะในครั้งที่เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นได้เสด็จมาเยือน ซึ่งวันนี้นะครับป้าคำสอนนั้นจะเล่าให้เราฟังครับ
ค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 นะคะ พระองค์ท่าน พระบรมราชินีนาถท่านเสด็จมาเยี่ยมราษฎรที่อำเภอคำม่วง วันนั้นดิฉันก็ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จด้วยกันค่ะ พอดีท่านเดินผ่านมาเห็นชาวบ้านโพนแต่งชุดภูไทยผ้าไหมแพรวาอย่างที่ดิฉันใส่เนี่ยค่ะ
ชุดนี้นะคะ
ค่ะชุดนี้เลยค่ะ แล้วท่านก็แวะเข้ามาทักทายบอกว่าคุณป้ามาจากไหน ก็บอกท่านบอกว่ามาจากบ้านโพนทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อน ก็เป็นเผ่าภูไทยค่ะ แต่งตัวในชุดภูไทยก็บอกท่านไปอย่างนี้ค่ะ ท่านก็บอกว่าชุดสวย ถ้าข้าพเจ้าอยากได้จะทำให้ได้ไหมวันนั้นก็เลยพากันตอบบอกว่าทำให้ได้ ท่านก็ให้ท่านผู้หญิงสุปภดาเกษมสันนำไหมมาให้9 กิโล เอามาให้ทอผ้าไหมแพรวาส่งให้ท่านค่ะพอดีท่านให้แล้วพวกเราก็มารวมกันจับกลุ่มกันทำได้ผ้า12ชิ้นค่ะเป็นฟืม12เป็นผ้าสบายเฉียงอย่างเดียวปี 2521 ท่านนัดให้เอาไปถวายที่วังไกลกังวลค่ะ
ครับ
ก็เลยไปตอนนั้นมันเป็นเดือนพฤษภาไปรถบัสคันหนึ่งประชาชนก็ประมาณ60คนค่ะไปถึงที่หัวหินค่ะไปถึงท่านก็ให้คนมาต้อนรับขับสู้อุ้ยรู้สึกว่าปลื้มใจมากค่ะ <laughs> พอดีพอถึงตอน5 โมงเย็นท่านก็ให้เข้าเฝ้ารับเสด็จที่พระราชวัง ก็ท่านเสด็จออกมาโอ้ยท่านใส่ชุดผ้าไหมแพรวาเลย
อ๋
โอ้โ
ค่ะ
อ
ห
สวยมากตั้งแต่วันนั้นมาท่านก็ตรัสสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนหรือฝ่ายเกษตรให้มาจัดตั้งกลุ่มขึ้นที่บ้านโพน
ครับ
แล้ว
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ก็รับมาจัดตั้งกลุ่มขึ้นก็ให้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมท่านก็ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเงินทุนแล้วก็ปีพ.ศ. 2525 ท่านก็เสด็จที่บ้านโพนค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นครั้งที่สองที่วัดป่ารังสีปริวันค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นก็ ท่านก็ใส่ชุดแพรวาอีก
อ๋อ
สวยสวยมากๆเลยค่ะท่านให้ความอบอุ่นท่านให้เราทุกสิ่งทุกอย่างความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาแต่ก่อนมันจะมีแค่สีแดงท่านเปลี่ยนให้มาทำแบบเป็นลายสีแล้วก็ให้หน้ากว้างออกให้
อ
ครับ
ตัดชุดได้ค่ะ
ื ม
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 นะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมพี่น้องประชาชนที่อยู่ภายในเทศบาลตำบลโพนแห่งนี้นะครับผมก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนำเสนอผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลงานนะครับของทางเทศบาลตำบลโพนแห่งนี้นะครับจนกระทั่งได้ก้าวหน้าไปสู่โลกไซเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ดีจังเลย
ค่ะขายดีมากเลย ค่ะคุณพระรักษานะถ้ากลับก็เดินทางปลอดภัยอย่าพบสิ่งหานอย่าพานสิ่งร้ายให้พบแต่สิ่งที่ดีที่งามนะคะคิดสิ่งไหนให้ได้ดังคิดดังปรารถนานอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแกว่งแขนพบแต่เงินล้านออกจากบ้านพบแต่บ่อเงินบ่อทอง
ครับ
โอ้
นะ
ไม่ไปไหนละ
คุณป้า
คุณนะทอผ้ามากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ตั้งแต่เริ่มเป็นสาว
โอ้ก็ไม่นานนี่เองสิคะ
กว่า20เท่าไหร่กว่า
20 กว่าปี
20 กว่าปีแล้วนะครับที่
ตำบล
หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะมีผลผลิตออกมาได้อย่างที่เห็นในขณะนี้นะครับผมโดยที่ผ้าผืนนี้แหละ
ผ้าไหมแพรวานะคะที่เป็นสีแดงนี่รู้สึกเขาจะบอกว่าเป็นสีของเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวาเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
และนี่ก็คือลักษณะของการทำงานผลิตผ้าชิ้นนี้ออกมานะคะซึ่งไม่ทราบว่าจัสตินกำลังทำอยู่เนี่ยกำลังจะผลิตให้ใครจัสตินกำลังทำผ้าไหมแพรวาอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ตอนนี้ทำเป็นแล้วเหรอคะ
เป็นแล้วครับ
งั้นก็จัสตินก็อยู่นี่แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่กลับแล้ว
ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดและอ่อนช้อยมากนะคะดูสิ
ถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางมา จะรู้ถึงมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่ง ซึ่งยังคงอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่มีมาตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบัน